ปลื้มปิติ สมเด็จพระพันปีหลวง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักพระราชวัง เปิดเผยว่าในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง สิงหา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จออกในโอกาสที่สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ห้องรับรองชั้น ยี่สิบเก้า อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ในโอกาสนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสิรินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จออกด้วย ในการนี้ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น และท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย